โรงเรียนวังเมืองชนประสิทธิ์วิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ กระทรวงศึกษาธิการ สุขาดีมีความสุข Happy Toilet สะอาด สะดวก สบาย ถูกสุขลักษณะ และสวยงาม โรงเรียนวังเมืองชนประสิทธิ์วิทยาคม ได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ โดยนำหลัก 5 ส มาปรับปรุงห้องสุขานักเรียนชายและหญิง ของโรงเรียนให้มีความพร้อม น่าใช้งานอยู่เสมอ การเปลี่ยนอุปกรณ์สุขภัณฑ์ ประตูที่ชำรุด ทั้งภายในและภายนอก ได้รับการนิเทศ ดำเนินการตามนโยบายเรียนดีมีความสุข และประเมินผลตามเกณฑ์มาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา ตามโครงการสุขาดีมีความสุข ปีงบประมาณ 2567 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษานครสวรรค์ สุขาดีมีความสุข โรงเรียนวังเมืองชนประสิทธิ์วิทยาคม ขอขอบคุณครับ